จะมีอาการบวมตามตัวนะคะหอบเหนื่อยค่ะและก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนมีภาวะคันตามเนื้อตามตัวซีดและเลือดออกได้ง่ายนะคะถัดไปค่ะควบคุมความดันโลหิตได้ยากนะเริ่มเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะและถัดไปนะคะก็อาจจะมีอาการซึมชักหมดสติและร้ายแรงสุดถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย เป็นโรคไตระยะ 4 แล้วมีค่า BUN สูงจะมีอาการอะไรกับผู้ป่วยโรคไตบ้างนะคะมีหลายๆท่านสงสัยแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะวันนี้อ้อมก็จะมาสรุปให้เลยนะคะว่าถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 หรือว่าระยะ 5 นะคะที่ค่า GFR ของเราเนี่ยต่ำกว่า 45% นะคะเมื่อเรามีค่า BUN หรือว่าบัตรยูเรียไนโตรเจนที่สูงนะคะเราจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ก็สรุปให้ง่ายๆเลยนะคะอาการคั่งค้างเมื่อค่า BUN สูงนะคะโดยเฉพาะเลยในผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะอาการแรกที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือจะมีอาการบวมตามตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นบวมที่เท้าบวมที่ขานะคะหรือว่าบางท่านก็จะเริ่มบวมขึ้นมาถึงบวมหนังตาด้านบนนะคะเมื่อเราปล่อยไว้นานๆนะคะอาการบวมนั้นก็จะบวมขึ้นมาถึงหนังตาด้านบนได้เลยนะคะอาการถัดไปค่ะนั่นก็คือหอบเหนื่อยค่ะและก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่อยากจะทานอาหารหรือว่าทานเข้าไปแล้วก็จะอาเจียนออกหมดเลยนะคะอาการถัดไปค่ะมีภาวะคันตามเนื้อตามตัวนะคะเพราะว่าในเลือดก็จะมีแต่ของเสียที่จะไปเลี้ยงร่างกายส่วนต่างๆนะคะเพราะว่าเมื่อมีของเสียเยอะร่างกายก็จะเกิดการคันตามตัวนะคะภาวะถัดไปค่ะซีดและเลือดออกได้ง่ายนะคะถัดไปค่ะควบคุมความดันโลหิตได้ยากนะคะซึ่งความดันโลหิตถ้าจะให้ดีก็คือตัวบนไม่ควรเกิน 120 ตัวล่างไม่ควรเกิน 80 นะคะถัดไปนะคะนั่นก็คือเริ่มเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะและถัดไปนะคะก็อาจจะมีอาการซึมชักหมดสติและร้ายแรงสุดถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะซึ่งแค่ตัว BUN นะคะที่เราจะต้องดูแลควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมด้วยนะคะซึ่งค่าปกติหรือค่าที่เหมาะสมสำหรับตัว BUN หรือว่าบัตรยูเรียไนโตรเจนนะคะเราสามารถดูได้จากใบตรวจเลือดของเราเลยนะคะซึ่งค่านี้ค่าปกติเลยที่เขาดูแลควบคุมไว้นะคะก็คืออยู่ในช่วง 10-20 ถ้าต่ำเกินไปก็อาจจะมีปัญหากับตับได้นะคะก็ควรดูแลให้ 10-20 อยู่ในช่วงนี้กำลังสวยงามแต่ถ้าเกิดว่าเราไตเริ่มเสื่อมแล้วระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 การดูแลให้อยู่ใน 10-20 อาจจะยากนะคะมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นไป 30 50 บางท่านก็ 70 80 นะคะถ้าจะให้ดีเลยนะคะก็ควรจะอยู่ในช่วง 30 40 นะคะก็กำลังสวยเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสูงไปมากๆ 70 80 บางท่านไปทะลุ100ขึ้นไปเลยก็มีนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราสูงไปถึงเลเวลนั้นแสดงว่าเราทานโปรตีนที่เยอะมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องปรับลงมานะคะทานโปรตีนให้เหมาะสมค่ะเพราะถ้าเกิดว่าทานโปรตีนเยอะเกินไปก็ทำให้ค่า BUN หรือว่าค่าของเสียนั้นสูงมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเราที่แบบไม่ได้คำนวณหาโปรตีนที่เหมาะสมนะคะเราเพียงแค่แบบว่า กะเอาเองลดเอาเองจากที่เคยทานอยู่ก่อนหน้านี้นะคะเราต้องคำนวณให้เหมาะสมตามน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้นะคะซึ่งไม่ใช่น้ำหนักที่ชั่งได้บนตาชั่งนะคะน้ำหนักตัวที่เหมาะสมคิดได้ง่ายๆเลยถ้าเป็นคนไข้ผู้ชายนะคะใช้ส่วนสูงลบ100ค่ะและถ้าเกิดเป็นคนไข้เพศหญิงนะคะใช้ส่วนสูงลบ105ค่ะถ้าเกิดได้แล้วนะคะเราก็มาดูเทียบตารางในการหาโปรตีนที่เหมาะสมได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากสมาคมโรคไตนะคะที่จะบอกไว้เลยว่าตามน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้ตรงนี้เราจะต้องทานโปรตีนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะยกตัวอย่างเช่นเราคำนวณออกมาแล้วน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของเราไปตกอยู่ในช่วง 45-49 กิโลกรัมนะคะเขาก็บอกไว้เลยก็คือตามช่องที่2ตรงนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเราควรจะทานโปรตีนทั้งวันนะคะอยู่ที่30 กรัมค่ะซึ่งโปรตีน30 กรัมเขาแบ่งออกเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวนะคะรวมกันอยู่ที่5ช้อนกินข้าวต่อวันค่ะซึ่งไข่ขาวเบอร์1หรือเบอร์2ก็ได้1ช้อนกินข้าวก็คืออยู่ที่1ฟองนะคะถ้าเป็นเนื้อปลาหรือเนื้อไก่แบบดิบนะคะอยู่ที่20 กรัมคือ1ช้อนกินข้าวเราก็ชั่งตวงให้ได้อยู่ที่5ช้อนกินข้าวต่อวันได้เลยนะคะข้าวแป้งค่ะอยู่ที่6ทัพพีค่ะข้าวสวย1ทัพพีอยู่ที่55 กรัมนะคะถ้าไม่มีตาชั่งก็ตักทัพพีปาดให้เรียบนะคะก็ตวงไปเลย5ทัพพีต่อวันนะคะผักผลไม้ค่ะผักเขาบอกไว้ว่าควรจะทานอยู่ที่3ทัพพีต่อวันนะคะผักลวกสุกนะคะก็เลือกผักชนิดที่มีโพแทสเซียมต่ำโพแทสเซียมสูงก็ขึ้นอยู่กับค่าโพแทสเซียมในเลือดของคนไข้ได้เลยนะคะและผลไม้ค่ะก็ควรทานอยู่ที่1ส่วนค่ะเมื่อเราทานตามนี้นะคะครบถ้วนในแต่ละวันนะคะเราก็จะได้โปรตีนที่เพียงพอที่เหมาะสมอยู่ที่33 กรัมต่อวันก็คือตามน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้นะคะเราทำแบบนี้ต่อเนื่องไปนานๆนะคะค่าของเสียที่เรามันสูงอยู่มันก็จะค่อยๆลดลงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่แบบควบคุมตามปริมาณนี้อยู่แล้วนะคะก็ทำต่อเนื่องไปนะคะไตเราจะได้ไม่ทำงานหนักค่าของเสียเราจะได้ไม่สูงนะคะเพราะวงจรที่ทำให้ไตเราหรือว่าค่า GFR ของเราเนี่ยลดลงเพราะว่า ส่วนหนึ่งนะคะเกิดจากการที่เรามี BUN สูงมากๆค่ะเมื่อ BUN สูงนะคะก็จะทำให้ไตเราทำงานหนักค่าครีเอตินินก็จะสูงเมื่อค่าครีเอตินินสูงก็ส่งผลทำให้ค่า GFR ลดต่ำลงนะคะเพราะว่าค่า GFR เกิดจากการคำนวณมาจากค่าครีเอตินินหรือว่าตัว CR เพศแล้วก็อายุของคนไข้นะคะซึ่งเพศและอายุเราปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะคะแต่ค่า CR เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หนึ่งในสิ่งที่จะทำให้ค่า CR สูงก็คือการที่เรามี BUN สูงนะคะเมื่อเราไม่อยากให้มีค่า CR สูงนะคะเราก็ต้องจัดทานโปรตีนให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคนไข้นะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีคู่มือตัวนี้อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะนำขึ้นมาปฏิบัติทำตามคำนวณได้เลยนะคะอย่าได้ไปแล้วอย่านำไปนอนกอดไว้นะคะนำมาเปิดดูแล้วก็คำนวณได้เลยแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่มีนะคะก็ inbox ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะอ้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะจากราคาปกติ990 บาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษแบบโอนเงิน 540 บาทเลยนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ inbox ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดสนใจอยากจะให้อ้อมคำนวณให้นะคะ ก็ inbox ทักแชทนะคะ แจ้งระยะไตแล้วก็ค่า GFR แล้วก็ส่วนสูงแล้วก็เพศของคนไข้มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมแนะนำให้นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้เพราะว่าอ้อมอ้างอิงมาจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะ ก็เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตหลาย ๆ ท่านนำไปปฏิบัติแล้วค่าไตค่าเลือดดีขึ้นนะคะอ้อมก็หวังว่าถ้าคุณเป็นคนที่เป็นผู้ป่วยโรคไตอยู่ณปัจจุบันหรือว่าดูแลผู้ป่วยโรคไตนำวิธีนี้ไปดูแล ก็จะทำให้คนไข้แข็งแรงค่าเลือดค่าไตดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ